สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดีนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาขอตัวเลขกับต้นวาสนานะท่านผู้ชม เพราะต้นวาสนาก็มีคนบอกว่า ให้เลขถูกกันท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขด้วยกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปขอตัวเลขจากต้นวาสนากันเลยนะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของเรานะท่านผู้ชมเนาะ เราก็จะมาขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ทางแอดมินรูปก่อน มองไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชมเนาะในมือถือเพราะว่า แสงสว่างมันสว่างมากครับท่านผู้ชม เห็นไหม
มองยาก
มันแสงเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยนะ
มองไม่เห็นมันสายตาไม่ดีด้วยเลย
เห็นไหมเปล่า
อืม
ไม่เห็นมั้ย
เอาฝั่งนู้นเห็นอยู่
เดี๋ยวทางแอดมินจะมองด้วยตาเปล่านะท่านผู้ชมนะเพราะว่า มันมือมันสว่างอะ สว่างแล้วมองไม่เห็นตัวเลขนะครับเนาะในมือถือเนาะ เดี๋ยวจะมองดูอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชม เลขนี้มองไปเหมือนเลขห้านะท่านผู้ชมเนาะ ไม่เลขห้าก็เลขสามท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ไหนล่ะ อันนี้เลขห้าแล้วท่านผู้ชม
ดูแต่ ใครจะมองเห็น
เหมือนหน้าคนเลยอ่ะตา เนี่ยเหมือนหน้าคนเลย มองเห็นเป็นเลขห้าแล้วท่านผู้ชมนี่เลขห้าแล้วท่านผู้ชมเนาะ ห้าอะไรไม่ห้าก็สามนะครับเลขตัวนี้เนาะ ไม่ห้าก็สาม อันนี้มองไปเหมือนหน้าคนยิ้มเลยนะท่านผู้ชม เหมือนคนยิ้มอ่ะท่านผู้ชมเนาะเนี่ย เหมือนเลขห้าหกนะท่านผู้ชมเนาะที่ทางแอดมินมองเห็นนะท่านผู้ชม เหมือนเลขห้าหกท่านผู้ชม ไม่ห้าหกก็สามหกนะท่านผู้ชมเนาะเนี่ยที่ทางแอดมินเห็นอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ไม่รู้ทางแอดมินมองไม่เห็นเลยในหน้าโทรศัพท์มันสว่างมากนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจับ ถูกหรือเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ ทางแอดมินก็มองเห็นนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ก็เป็นเลขห้าหกหรือเลขสามหกนะท่านผู้ชม อันนี้ไม่ห้าก็สามท่านผู้ชมเนาะบางทีก็เหมือนเลขสามบางทีก็เหมือนเลขห้าท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นเลขหกนะท่านผู้ชมเนาะ ทางแอดมินก็จะให้ตัวเลขเป็นสองตัวนะท่านผู้ชม เนาะ ก็จะเป็นห้าหก หรือสามหกนะท่านผู้ชมที่ตัวทางแอดมินเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้นะตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม ส่วนในโทรศัพท์ของแอดมินตัวแอดมินเองก็มองไม่เห็นเลยนะครับเพราะสว่างมากๆนะท่านผู้ชม แสงแดดจ้ามากๆเลยมองไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชมในตอนนี้นะทางแอดมินอะ แต่แอดมินก็มองด้วยตาเปล่านะท่านผู้ชม ไม่ห้าหกก็สามหกนะท่านผู้ชมเนาะมองเห็นเลขสองตัวนะท่านผู้ชม มองไม่เห็นเลยนะท่านผู้ชมมันสว่างมากๆเลย แต่ทางแอดมินขอ จะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะท่านผู้ชม ส่วนทางแอดมินนะครับท่านผู้ชมเนาะก็จะมองเห็นเลขเป็นสามหก หรือห้าหกนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็มองเห็นหน้าเป็นรูปผู้หญิงยิ้มนะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้นะ ก็ส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นเลขสามหกหรือห้าหกท่านผู้ชมเนาะที่ทางแอดมินเห็นนะท่านผู้ชม ก็ลองส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมไม่รู้ทางแอดมิน มันมองไม่เห็นเลยจริงๆนะท่านผู้ชมเพราะว่าแดดจ้ามากๆเลย ในมือถือนี่ทางแอดมินมองไม่เห็นเลยไม่รู้ถ่ายถูกหรือไม่ถูกนะท่านผู้ชม ก็จะมองเห็นตัวเลขกันผู้ชมเนาะ เป็นเลขห้าหกหรือสามหกท่านผู้ชม ที่มองเห็นอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เป็นเลขห้าหกหรือสองหกแล้วก็มีเลขสองห้อยอยู่ลงข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม ก็จะมองเห็นตัวเลขเป็นสามตัวนะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ห้าหกสองก็เป็นสามหกสองนะท่านผู้ชม ไม่รู้ทางแอดมินถ่ายถูกหรือเปล่านะเพราะว่ามันสว่างมากๆเลยแอดมินก็มองไม่เห็นหน้าโทรศัพท์ตัวเองนะตอนนี้นะท่านผู้ชม สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชม กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางแอดมินด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางแอดมินได้หาตัวเลขดีๆมาให้นะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะตัดจบไปแค่นี้นะท่านผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย